คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่เรื่องราวนะคะ ประเด็นร้อนของพี่หนุ่มกะลาแล้วก็อดีตภรรยาอย่างคุณจูนเพ็ญชุลีกันบ้างค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องราวดังกล่าว ตอนนี้กลายเป็นกระแสที่ชาวเน็ตให้ความสนใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่ว่าก่อนหน้านี้เองทางด้านของทนายเดชาได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพที่ถ่ายร่วมเฟรมกันนะคะ กับพี่หนุ่มกะลาออกมาในแฟนเพจทนายคลายทุกข์นะคะ พร้อมกับระบุข้อความไว้ด้วยค่ะบอกว่าได้รับมอบหมายจากนักร้องดังให้ยื่นฟ้องสองคนใกล้ชิด ยักยอกเงินบริษัทเข้าบัญชีส่วนตัว หกสิบหก ล้าน และดำเนินคดีกับบุคคลที่ทำลายชื่อเสียงผ่านโซเชียลมีเดีย หรือออกรายการทีวีต่างๆ โดยยังมีการระบุอีกด้วยนะคะว่าหนุ่มกะลาเนี่ยยืนยันมอบหมายให้ทนายเดชายื่นฟ้องคนใกล้ชิดจำนวนสองคนที่ยักยอกเงินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทองบริบูรณ์ สามร้อยหกสิบห้า เป็นเรื่องจริงโดยการโอนเงินของห้างเข้าบัญชีส่วนตัวโดยทุจริตรวม สี่ร้อยห้าสิบสอง ครั้งเป็นเงินจำนวน หกสิบหกล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาทที่ศาลแขวงสมุทรปราการนะคะ พร้อมกับมีแฮชแท็กด้วยค่ะบอกว่ามีพยานหลักฐานชัดเจน และยืนยันดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม มาตรา เก้าสิบเอ็ด มาตรา สามร้อยห้าสิบสอง และมาตรา สามร้อยห้าสิบสาม คดีนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคดีชู้สาวหรือเรื่องเมียหลวงเมียน้อยแต่อย่างใดนอกจากนี้นะคะทางด้านของพี่หนุ่มกะลายังได้มอบหมายให้ทนายเดชาดำเนินคดีกับบุคคลที่ทำลายชื่อเสียงผ่านโซเชียลมีเดียหรือออกรายการทีวีต่างๆเพิ่มเติมจึงเรียนมายังพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อทราบและต่อมานะคะทางด้านฝั่งของทนายพัฒน์นะคะที่เป็นทนายความของคุณจูนเพ็ญชุลีอดีตภรรยาของพี่หนุ่มกะลาเองก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะบอกว่าสงสารเมียหลวงที่ถูกนอกใจที่ถูกกล่าวหาว่ายักยอกเงินแล้วก็มีแฮชแท็กนะคะบอกว่าสังคมจะอยู่อย่างไรและตามด้วยอีกโพสต์ด้วยนะคะบอกว่าผมถามเมียหลวงท่านนั้นมาตลอดว่าอยากฟ้องหย่าไหมไหวไหมเธอเคยตอบและพยายามเบี่ยงประเด็นเสมอลึกๆคงเพื่อรักษาคำว่าครอบครัวแต่วันนี้เธอบอกว่าพี่หมดความอดทนแล้วมันเกินไปและในส่วนฝั่งทางด้านของคุณจูนเพ็ญชุลีเองก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะบอกว่าพร้อมมากทุกเรื่องค่ะลุยงานตุ๊กตาโชว์เพื่อนต้องมาและในเวลาต่อมาคุณผู้ชมคะทางด้านของคุณจูนเพ็ญชุลีเองก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะกับทางช่องสามที่ได้มีการติดต่อไปยังคุณจูนเพ็ญชุลีเพื่อสอบถามถึงประเด็นดังกล่าวซึ่งทางด้านของคุณจูนเองก็ได้บอกนะคะว่ายืนยันว่ามีพยานหลักฐานไม่ได้กังวลอยู่แล้วเพราะปกติก็มีการเก็บทุกอย่างไว้อยู่แล้วไม่ได้กังวลอะไรมั่นใจว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดโดยส่วนตัวยอมรับว่าเสียความรู้สึกและรู้สึกตกใจเหมือนกันว่าทำไมฝ่ายชายเลือกวิธีนี้ถ้าไม่เข้าใจก็มาถามก็ได้ซึ่งที่ผ่านมาฝ่ายชายก็ไม่ได้มีการโทรมาสอบถามอะไรส่วนตัวมองว่าการฟ้องอาญาแบบนี้มันเกินไป มองว่าน่าจะคิดหน้าคิดหลังคิดถึงลูกมากกว่านี้และในเวลาต่อมานะคะทางด้านของพี่หนุ่มกะลาพร้อมด้วยทนายเดชาก็ได้มีการออกมาตั้งโต๊ะแถลงถึงปมยื่นฟ้องคนใกล้ชิดยักยอกเงินหกสิบหกล้านบาทโดยก็ได้มีการเผยนะคะว่าทางด้านส่วนของทนายเดชาเนี่ยก็ได้มีการพูดนะคะบอกว่าวันนี้อยากมาเปิดใจเรื่องห้างหุ้นส่วนจำกัดทองบริบูรณ์สามร้อยหกสิบห้าเป็นห้างที่หนุ่มกะลาและน้องสาวเป็นหุ้นส่วนเงินได้หายไปจากบัญชีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเวลา เก้า ปี เงินหายไป หกสิบหก ล้านบาทซึ่งเราได้มีการตรวจสอบ statement ในคดีชู้ซึ่งภรรยาเขาไปฟ้องและมีการเรียก statement มาและผมเอาเอกสารในสำนวนนั้นมาทำการตรวจสอบพบว่ามีเงินหายไปจากบัญชีซึ่งผมก็ถามว่าหนุ่มกะลาทราบไหมเขาบอกว่าไม่ทราบพอเอา statement ของห้างทองบริบูรณ์และ statement ของบัญชีภรรยามาเทียบกันเงินไปเข้าบัญชีภรรยาหมดสุดท้ายเงินเหลือประมาณ สองถึงสาม แสนบาทส่วนทางด้านของพี่หนุ่มกะลาเองก็ได้เผยนะคะบอกว่าสิบปีที่ผ่านมาไม่ได้มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการเงินเพราะว่าเราเป็นสามีภรรยากันเหมือนที่ผ่านมาผมมีหน้าที่หาเงินอย่างเดียวพอถึงจุดที่เราคุยกันว่าจะคืนบัญชีเขาคืนเงินกลับมา สามแสน มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าผมยังต้องรับผิดชอบรายเดือนของเขาและลูกอีกหลายแสนเกินจำนวนที่เขาคืนผมด้วยซ้ำแล้วเงินผมไปไหนหมดเขาไม่เคยให้เหตุผลอะไรผมผมได้เงินเดือนแค่ สี่หมื่น บาทเราสามารถเช็ค statement ในมือถือได้คร่าวๆคือมันก็ออกไปเป็นเพ็ญชุลีทุกครั้งที่เราไปแบงก์กันผมต้องเป็นคนเดียวเท่านั้นที่สามารถเบิกเงินได้แต่ทำไมเงินถึงไปเป็นชื่อเพ็ญชุลีได้โดยที่ผมไม่ได้เป็นคนเซ็นชื่อพอผมเห็น statement ผมก็มาพบกับพี่เดชาผมบอกว่าผมไม่ได้ต้องการจะเอาเงินคืนวันนี้ต่อให้ทุกบัญชีต่อให้มีร้อยล้านก็ไม่เอาคืนผมคุยกับเขาตลอดผมขอให้เขาปิดหนี้ให้หน่อยถ้าเป็นไปได้ขอเงินติดตัวห้าล้านได้ไหมถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ปิดหนี้ให้หน่อยช่วงนี้ผ่านมาจูนพูดตลอดว่าอยากหย่าแต่ผมบอกว่าเรายังหย่ากันไม่ได้เงินผมอยู่ที่ไหนเราต้องคุยกันเรื่องนี้ก่อนแล้วทีนี้ทางด้านพี่หนุ่มก็ได้เผยอีกด้วยนะคะบอกว่าหลังทราบว่าเงินหายไปก็ได้คุยกับเขาแต่เขาบอกว่าไม่มีเงินส่วนที่ออกมาฟ้องมันคือการที่เขาจะต้องมาแจงกับผมว่าเงินไปไหนเมื่อเขาสามารถแจงได้หรือไม่ได้ก็ตามเราจะต้องคุยกันว่าถ้าไม่อยากให้เรื่องนี้มันบานปลายก็ขอแค่เรื่องนั้นแหละคือปิดหนี้ให้หน่อยแล้วจบกันไปนะวันนี้ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าคุณไม่มีเงินคุณมีอยู่จริงๆและควรเอามาเคลียร์ในส่วนที่ตนต้องรับผิดชอบบัญชีทองบริบูรณ์มีแบงก์อื่นด้วยแต่เรายังไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้คาดหวังว่าจะให้เขาชิบหายไม่ได้คิดว่าจะทำสิ่งนั้นกับเขาเลยด้วยซ้ำแค่ผมเป็นหนี้แค่เป็นกระแสข่าวมากเท่าไหร่มันไม่ดีต่องานบันเทิงผมแน่นอนถ้าไม่เป็นผลดีแล้วจะหาเงินที่ไหนมาเลี้ยงลูกผมก็อายุเยอะแล้วสิ่งที่ควรทำที่สุดคือเอาเงินมาปลดหนี้ให้เราซะ แล้วจบกันไปดีกว่าที่ผ่านมาคุยภายในสุดๆแล้วแต่เขากลับให้เพื่อนไปโพสต์ว่าจะบวชเพื่ออยู่กับเมียน้อยและคุณผู้ชมคะหลังจากที่ว่าทางด้านของพี่หนุ่มกะลาเองได้มีการออกมาแถลงข่าวชี้แจงแบบนี้แล้วทางด้านฝั่งของคุณจูนเพ็ญชุลีเองก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะชี้แจงถึงค่าใช้จ่ายต่างๆภายในบ้านอีกด้วยและนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของคุณจูนเพ็ญชุลีได้มีการ list รายการมานั่นเองนะคะนอกจากนี้เนี่ยเธอก็ยังได้มีการเขียนข้อความนะคะร่ายยาวตอนท้ายอีกด้วยค่ะบอกว่ายังไม่รวมถึงค่าน้ำค่าไฟค่าเทอมลูกค่ากินอาหารค่าเสื้อผ้าค่าประกันชีวิตค่าประกันรถค่าไปเที่ยวต่างประเทศไหนจะค่าบัตรเครดิตอีกตามที่สามีพูดเลยค่ะว่ารายจ่ายต่อเดือนประมาณ เจ็ดแสน บาทสองนะคะยอดนี้บวกกันลองคูณต่อปีเอาก็แล้วกันนะคะว่ารายจ่ายจะเท่าไหร่มีเอกสารหลักฐานตรวจสอบได้ทุกยอดค่ะขอฝากไปถามก็แล้วกันนะคะว่าจะเอาเงินมาจากไหนถ้าไม่ใช่จากบริษัทที่เปิดร่วมกันกับสามี statement ไม่โกหกตามที่สามีพูดเลยค่ะ statement บริษัทมี statement ส่วนตัวก็มีค่ะชี้แจงได้ว่าโอนออกไปจ่ายอะไรบ้างและในส่วนเงินเก็บก็ยังอยู่ค่ะไว้เราไปดูรายละเอียดกันที่ศาลนะคะคนเป็นเมียในฐานะคนทำบัญชีดูแลบริษัทสั่งจ่ายไปเพื่อประโยชน์ของบริษัทและครอบครัวแบบนี้หรือคือยักยอกก็ทำแบบนี้มาตลอดนะคะเป็นเวลาหลายปีแล้วทำไมถึงมาฟ้องตอนนี้คะจริงๆเราก็อธิบายไปหลายรอบแล้วค่ะแต่สามีอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวเตรียมหลักฐานเสร็จแล้วให้ศาลท่านช่วยดูแลก็แล้วกันนะคะว่าแบบนี้เรียกยักยอกไหมซึ่งก็คุณผู้ชมคะบอกเลยนะคะว่าหลังจากโพสต์ดังกล่าวของคุณจูนเพ็ญชุลีถูกเผยแพร่ออกไปแล้วก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายและนอกจากนี้ทางด้านของพี่หนุ่มกะลาเองก็ยังได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะถามคุณจูนเพ็ญชุลีอีกด้วยค่ะว่าปีหนึ่งได้ยี่สิบล้านค่าใช้จ่าย ห้าแสน คูณสิบสองเดือนเท่ากับหกล้านที่เหลือละจูนซึ่งทางด้านของภรรยานะคะก็ได้มีการตอบกลับไปด้วยค่ะว่าอยากดูรายได้ไปดูงบการเงินได้ว่ามีรายได้ถึงเดือนละยี่สิบล้านไหมไปโหลดในระบบกรมพัฒน์ได้เลยค่ะจะได้ไม่หาว่าฉันโกหกจากนั้นนะคะทางด้านของพี่หนุ่มกะลาก็ได้มีการตอบกลับอีกด้วยค่ะบอกว่าเงินของห้างหุ้นส่วนจำกัดเป็นเงินของนิติบุคคลถ้ามีใครเอาเงินของห้างเข้าบัญชีส่วนตัวก็ผิดกฎหมายแล้วมันคือการทุจริตครับคือการยักยอกไม่ต้องไปดูเรื่องงบการเงินอะไรหรอก statement มันไม่ตรงกับงบการเงินไงถึงได้ฟ้องเคนะจูนเพ็ญชุลีก็ได้มีการตอบกลับไปอีกด้วยนะคะว่าไม่ต้องมาเถียงกันตรงนี้หรอกค่ะก็รอเราเอาหลักฐานมาประกอบก็ตรวจเอาแล้วกันค่ะถ้าผิดจริงมีเจตนายักยอกจริงก็ว่ากันไปตามนั้นเลยเราก็ต้องยอมรับแล้วรายได้ต่อปีสูงสุดแค่สิบเจ็ดล้านค่ะไม่เคยถึงยี่สิบล้านไปโหลดดูในระบบกรมพัฒน์ได้เลยส่วนทางด้านชาวเน็ตเองก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่อประเด็นนี้อีกเยอะแยะมากมายด้วยเช่นกันก็เป็นว่าคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวของพี่หนุ่มกะลาแล้วก็อดีตภรรยาอย่างคุณจูนเพ็ญชุลี จะจบลงยังไงจะไปในทิศทางไหนยังไงเองเราก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ